ถ้าหนูปิดจบนะ ปิดจบ ปิดจบแบบความสัมพันธ์นะ โอ้โห ขึ้นไพ่นี่ สิบสองใบเลย เก้านะคะ ข้าวหลามตัด เจ็ดนะคะ โพดำแล้วเจ็ดดอกจิก หนูจะประสบความสำเร็จชีวิตจะมีการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ แล้วเนี่ยหนทางข้างหน้าหนูนะคะ จะสมหวังทั้งการงาน ความรักจะเจอรักครั้งใหม่ที่ดีมาช่วยส่งเสริมนะคะ การเงินนะคะ จะดีนะคะ หนูจะสำเร็จในชีวิตเลย ถ้าหนูตัดจบผู้ชายคนนี้เจ็ดนะคะ เพราะเจ็ดโพธิ์ดำหมายถึง ถ้าหวนกลับมาแล้วหวนกลับไป กลายเป็นว่าหนูจะเจอ เอ่อ เรื่องราวความเจ็บปวดแบบซ้ำซ้ำ
อาจารย์
แต่ถ้าหนูตัดจบเนี่ยชีวิตหนูจะเริ่มต้นใหม่ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี จะสมหวังทั้งงานเงินความรักครั้งใหม่เลยค่ะ
ต่างกันมากเลยเนาะอาจารย์เนาะ
มันต่างกันแบบสุดขั้วเลย ขอให้หนู <laughs> ขอให้หนูจบไปเลย แล้วไพ่ออกมาสรุปแบบหนูเข้าใจไหม
ค่ะอาจารย์
เหมือนกับแบบที่หนูพูด ที่หนูพูดกับอาจารย์ว่า หนูล้างไพ่ หนูล้าง หนูล้างชีวิตเก่าไปแล้วอะ
ใช่ค่ะอาจารย์ล้างใหม่หมดเลยตอนนี้หนูเริ่มจากไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ่า แล้ว แล้วไพ่มันขึ้นมาเนี่ย ในบทสรุปชีวิตหนูแบบ มันก็ล้างจริงๆอะ แล้วมันเป็นไพ่พลิกดวงเลยอะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะอาจารย์
ซึ่งน้อยคนนะที่จะได้ไพ่เจ็ดดอกจิกกับสิบข้าวหลามตัดหรือสิบโพแดง เพราะความหมายของหน้าไพ่ถ้าเป็นไพ่คู่นี้เจ็ดดอกจิกสิบข้าวหลามตัดหรือสิบโพแดง ใครที่ได้คือดวงต้องดีดวงต้องเฮงจริงๆ เพราะมันเป็นไพ่คู่แห่งความสำเร็จสมปรารถนาในทุกๆเรื่องทุกๆด้าน
ค่ะอาจารย์
สุขภาพก็จะดีขึ้น จิตใจก็จะแข็งแรงขึ้น โลกจะสดใสขึ้น การงานนะคะ เอ่อ จะมีช่องทางใหม่หรืองานที่ทำจะรุ่งเรืองมีโอกาสเติบโตก้าวหน้า การเงินนะคะ
ค่ะ
เม็ดเงินนะคะจะไหลมา ถ้าเราจะทำอาชีพเสริมอะไรก็จะคิดอะไรก็คือทำและสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ความรักก็จะเจอคู่ดีมาส่งเสริมช่วยเหลือกัน เป็นคู่ คู่ที่แบบเขาเรียกเป็นคู่คิดคู่ชีวิต คู่กัลยาณมิตรกัน อ๋อเพราะฉะนั้นชีวิตในอนาคตของหนูเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ
สาธุค่ะอาจารย์
อ๋อ นะ
หนูแบบโอ้โหคิดถึงน้ำตาไหลพรากมาทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ โอเคนะ อ่ะ
ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวหนูถ้าหนูจะมาเจาะลึกเรื่องงานนะคะ ที่หนูบอกก็ค่อยโทรเข้ามาใหม่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาตั้งไอ้ดวงเรื่องการงาน แล้วก็ตั้งไพ่ในเรื่องของการงานโดยเฉพาะให้นะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ เรื่องความรักเข้าใจแล้วเนาะ ทีนี้เนาะ
เข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
โอเค อาจารย์ดีใจด้วย
ขอบคุณมากค่ะ